Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็ Podcast บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ อย่างที่คุณผู้ฟังที่ติดตามช่องนี้ได้รับชมรับฟังไปบ้างแล้วเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาไงคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนนะคะ วงเล็บฟรีกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักแล้วนะคะ เรายังอยู่กับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความรักและก็ความรู้สึกรักๆค่ะไปดูกันนะคะว่าคำศัพท์ที่เราซื้อนำมาฝากวันนี้เป็นคำว่าอะไร คำนี้ค่ะคำว่าจง จงพินอินนะคะ Z H O N G เสียงที่1เลยนะคะ วางไว้บนตัว O ค่ะ จือองจง จงนะคะ มีความหมายหลากหลายมากเลยค่ะ จะหมายถึงระฆังก็ได้นะคะ จะหมายถึงนาฬิกานะคะ ที่เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะหรือนาฬิกาแขวนแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะพูดถึงเวลานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของนาทีหรือว่าวินาทีนะคะ ก็จะมีคำว่าจงอยู่ในนั้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ จงที่หมายถึงระฆังนาฬิกาและเวลาเนี่ยนะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของรักด้วยค่ะ จงอ้ายนะคะ มีความหมายว่ารักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เหล่านี้กันเพิ่มเติมนะคะ คำว่าจงมีความหมายหลากหลายมากเลยค่ะไปดูศัพท์คำแรกกันค่ะ ถงจง ถงจงก็หมายถึงระฆังทองแดงหรือว่าระฆังสำริดก็ได้นะคะ ถงตัวนี้หมายถึงทองแดงหรือว่าสำริดค่ะ ถงจง ระฆังทองแดงหรือระฆังสำริด ไปดูศัพท์ตัวที่สองค่ะ จงเปี่ยว อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับระฆังแล้วนะคะ เปี่ยวหมายถึงนาฬิกาค่ะ จงเปี่ยวเป็นนาฬิกาชนิดแขวนหรือว่านาฬิกาแบบตั้งโต๊ะนะคะ จงเปี่ยว นาฬิกาค่ะ อีกอันนึงนะคะเป็นนาฬิกาอีกแบบนึงค่ะเรียกว่าเน่าจง เน่าจงเน่าก็คือเสียงดังคึกคักนะคะกระทึกคึกโครมอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเน่านะคะเน่าจงก็คือเป็นนาฬิกาปลุกนั่นเองนะคะเวลาเสียงนาฬิกาปลุกดังใช่ไหมคะมันจะแบบสั่นแล้วก็เสียงดังกระหึ่มเลยค่ะก็เลยเรียกว่าเน่าจงหมายถึงนาฬิกาปลุกค่ะ ตอนนี้เราไปดู ความหมายของคำว่าจงที่พูดถึงเกี่ยวกับการบอกเวลาบ้างนะคะ มีคำว่าเหมี่ยวจง เหมี่ยวจงหมายถึงวินาทีค่ะแต่ถ้าพูดถึงนาทีก็จะเรียกว่า เฟินจง เฟินจงนาทีค่ะและถ้าพูดถึงชั่วโมงนะคะจะเรียกว่าเตี่ยนจง เตี่ยนจง อย่างเวลาอันนี้นะคะก็จะอ่านว่า十点七分45秒十点ก็คือ10โมงนะคะ七分ก็คือ7นาทีนั่นเองค่ะ45秒ก็คือ45วินาทีค่ะ10点7分45秒10โมง7นาที45วินาทีค่ะ มีคำว่าเตี่ยนจงหมายถึงโมงเฟินจงนาทีแล้วก็เหมี่ยวจงหมายถึงวินาทีค่ะ ทีนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขาดไม่ได้คือคำที่มีความหมายเกี่ยวกับความรู้สึกรักหรือว่าความรักค่ะคำว่าจงนี้ก็สามารถใช้ในความหมายรักได้นะคะก็คือคำว่าจงอ้าย จงอ้ายในที่นี้จะหมายถึงความรักแบบสุดๆเลยนะคะก็คือแบบรักทนุถนอมอะไรอย่างนี้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นรักระหว่างหนุ่มสาวนะคะจะเป็นแม่ที่รักลูกสุดๆก็จะเรียกว่าจงอ้ายก็ได้นะคะ ไปดูอีกคำหนึ่งที่มีความหมายเกี่ยวกับความรักค่ะจงฉิง ถ้าบอกว่าจงฉิงอันนี้เป็นการตกหลุมรักค่ะอันนี้เป็นรักแบบโรแมนติกนะคะรักระหว่างชายหญิงหรือว่าหนุ่มสาวค่ะจงอ้ายกับจงฉิงจงอ้ายเป็นคำกริยานะคะหมายถึงรักสุดๆส่วนจงฉิงคือตกหลุมรักค่ะ วันนี้มีสำนวนมาฝากอีกแล้วนะคะเฉิงหยู่หมายถึงสำนวนค่ะ เฉิงหยู่ที่มีคำว่าจงนะคะที่มีความหมายว่ารักแรกพบ เคยได้ยินไหมคะ สำนวนนี้ค่ะอีเจียนจงฉิง อีเจียนจงฉิง อีเจียนก็คือมันหมายถึงการพบปะกันครั้งแรกนะคะจงฉิงก็คือตกหลุมรักใช่ไหมคะก็คือตกหลุมรักตั้งแต่ ได้เจอกันครั้งแรกเลยนะคะอีเจียนจงฉิงก็หมายถึง รักแรกพบนั่นเองค่ะ มีใครเคยมีความรู้สึกนี้ไหมคะเห็นปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้นี่ ใช่เลยเนี่ยค่ะอีเจียนจงฉิงรักตั้งแต่แรกพบเลยค่ะ เขียนมาเล่าให้เราซื้อฟังบ้างนะคะว่ารู้สึกยังไงที่ ได้พบกับคนรักที่ตั้งแต่แรกเห็นนะคะอีเจียนจงฉิง มีบางคนเขาบอกว่าอีเจียนจงฉิงนี่ปูเข้าผูก็คือ เชื่อใจไม่ได้นะคะไอ้ความรักแรกพบเนี่ยไม่จีรังยั่งยืน คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้เราซื้อฟังบ้างนะคะ มีใครที่ยังอยู่กับคนที่อีเจียนจงฉิงมาเป็นเวลาหลายๆสิบปีแล้วนะคะเล่าให้เราซื้อฟังบ้างค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคของคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้กันค่ะ ประโยคแรกค่ะ给中国人送礼时忌讳送钟，你知道为什么吗？给中国人送礼时ก็แปลว่าเวลาที่เราจะให้ของขวัญคนจีนนะคะ给中国人送礼礼นี้มาจากคำว่าหลี่อู้แปลว่าของขวัญนะคะ给中国人送礼时ในขณะที่เราจะมอบของขวัญให้กับคนจีนเนี่ยเขาจี้หุยจี้หุยคำนี้แปลว่าห้ามค่ะส่งจงจงในที่นี้คือมาจากคำว่าจงเปี่ยว ก็คือนาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาตั้งโต๊ะค่ะเขาบอกว่าจี้หุยให้ห้ามให้นาฬิกาค่ะ你知道为什么吗รู้ไหมคะว่าทำไมเพราะคำว่าส่งจงนี้นะคะจะพ้องเสียงกับคำว่าส่งจง คำนี้ค่ะ ตัวอักษรคนละตัวนะคะแต่เสียงเดียวกันค่ะคำว่าจงตัวนี้แปลว่าสิ้นสุดนะคะส่งจงในความหมายนี้นะคะหมายถึงการส่งพ่อแม่ผู้ล่วงลับสู่สุคติในงานศพค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นความหมายที่ค่อนข้างที่จะอัปมงคลนะคะไม่เป็นมงคลแล้วก็ โชคไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นการส่งจงหรือว่าการให้นาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาตั้งโต๊ะเป็นของขวัญเนี่ยคนจีนห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะจะเป็นการแช่งให้เขาไปสู่สุคตินั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าให้ของขวัญชิ้นนี้กับคนแก่หรือว่าผู้ป่วยนะคะจะยิ่งเป็นการแช่งให้เขาไปตายเร็วๆค่ะมาดูความหมายของประโยคนี้เต็มๆนะคะ给中国人送礼时忌讳送钟你知道为什么吗เวลาให้ของขวัญคนจีนห้ามให้นาฬิการู้ไหมเพราะอะไร หวังว่าพวกเราจะทราบแล้วนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงค่ะถ้าให้ของขวัญกับคนจีนอย่าซื้อนาฬิกาไปให้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะหมายถึงการมอบสิ่งอัปมงคลให้กับผู้รับค่ะ อันนี้เฉพาะคนจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปกับคำศัพท์ที่มีคำว่าจงนะคะ 闹钟响了半天，你怎么还不起床呢？ประโยคนี้เข้าใจไม่ยากนะคะ เน่าจงก็คือนาฬิกาปลุกใช่ไหมคะ เสียงตัวนี้หมายถึงดังค่ะ บ้านเทียนแปลว่านานมากแล้วนะคะ เสียงและป้านเทียน ถ้าป้านเทียนตามตัวอักษรจะหมายถึงครึ่งวันนะคะ ในความหมาย ถ้าเกิดใครบอกว่าทำอะไรตั้งปั้นเทียนแล้วเนี่ย ก็คือทำอะไรเนี่ยอยู่ตั้งนานแล้วนะ คำว่าปั้นเทียนในที่นี้หมายถึงนานมากเลยนะคะ เน่าจงเสียงละปั้นเทียน นาฬิกาปลุกดังตั้งนานละ你怎么还不起床呢ทำไมยังไม่ตื่นสักที ทำไมไม่ลุกขึ้นจากเตียงสักที เป็นกันไหมคะแบบนี้นะคะ เราซื้อเป็นบ่อยค่ะ นาฬิกาปลุกแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะลุกหรอกนะคะ ให้มันดังไปนะคะ 闹钟响了半天你怎么还不起床呢นาฬิกาปลุกดังตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่ตื่นสักทีนะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคที่3กันต่อค่ะ今年除夕夜，我们去寺庙敲了108下钟。อันนี้ก็เป็นประเพณีของชาวจีนที่มักจะทำในช่วงตรุษจีนนะคะ อันนี้เขาบอกว่า今年除夕夜ก็คือในคืนวันส่งท้ายปีเก่าของปีนี้นะคะ我们ก็คือพวกเรา去寺庙วัดค่ะ ไปวัดเพื่อทำอะไรคะเชียวเหรอเชียวในที่นี้ก็คือการเคาะนะคะ แล้วก็คำว่าจงในที่นี้หมายถึงระฆังค่ะ ไปเคาะระฆัง 108 ครั้งนั่นเองค่ะ เป็นประเพณีหนึ่งนะคะ ชาวจีนมักจะชอบไปวัดในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ และในที่นี้นะคะ การไปเคาะระฆัง 108 ครั้งก็เป็นหนึ่งในประเพณีดั้งเดิมที่คนจีนมักจะทำในคืนวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ เราสื่ออ่านประโยคนี้ให้ฟังและแปลอีกครั้งหนึ่งนะคะ今年除夕夜，我们去寺庙敲了108下钟。ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าปีนี้ พวกเราไปวัดเพื่อเคาะระฆัง 108 ครั้ง ทำไมต้อง 108 ครั้งด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นความเชื่อค่ะว่ามนุษย์มีกิเลสอยู่ 108 ตัวนะคะ เป็นการเคาะเอากิเลสให้ทิ้งไปนะคะ 108 ครั้งค่ะ ธรรมเนียมนี้นะคะ ชาวญี่ปุ่นก็ทำกันด้วยค่ะทุกคน ไม่แต่เฉพาะชาวจีนเท่านั้นนะคะ ไปดูประโยคที่ 4 ค่ะ他的马拉松纪录是2个小时19分36秒มาดูความหมายกันค่ะ 他的马拉松马拉松ก็คือการวิ่งมาราธอนนะคะ 马拉松เขาทับเสียงมาเลยนะคะ 马拉松ก็คือมาราธอนค่ะ จี้ลู่ในที่นี้ก็คือเหมือนสถิติหรือว่าบันทึกเวลานั่นเองนะคะ ในการวิ่งค่ะ他的马拉松记录ก็คือสถิติการวิ่งมาราธอนของเธอ ชื่อคือนะคะ两个小时 2ชั่วโมง19分เฟินในที่นี้ก็คือเฟินจงนะคะหมายถึงนาทีค่ะ19นาทีแล้วก็36秒เหมียวมาจากคำว่าเหมียวจงหมายถึงวินาทีค่ะ36วินาทีนั่นเองนะคะนี่คือสถิติของเธอนะคะ她的马拉松纪录是2个小时19分36秒สถิติการวิ่งมาราธอนของเธอคือ2ชั่วโมง19นาที36วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคสุดท้ายที่มีสำนวนที่มีคำว่าจงอยู่ในนั้นค่ะ ไปกันเลย婚礼上新郎在台上发言我们俩是一见钟情的。婚礼上ก็หมายถึงในงานแต่งงานนะคะเราเคยเรียนคำนี้มาแล้วฮุนหลี่นะคะงานแต่งงานสิ้นหลังสิ้นหลังเราก็เคยเรียนไปแล้วนะคะเมื่อเดือนที่แล้วหมายถึงเจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ เจ้าบ่าวนะคะ ฟาเหยียนก็คือกล่าวนะคะกล่าวบนเวทีไถช่างไถนะคะก็คือเวทีค่ะไถช่างก็คืออยู่บนเวทีนะคะกล่าวว่า我们俩是一见钟情的ก็คือเราสองคนนั้น เป็นรักกันแบบแรกพบนั่นเองค่ะคือทั้งคู่ ชอบกันตั้งแต่การพบปะกันครั้งแรกเลยนะคะ婚礼上新郎在台上发言我们俩是一见钟情的ในพิธีแต่งงานเจ้าบ่าวกล่าวบนเวทีว่าพวกเราทั้งสองรักกันตอนแรกพบ จบแล้วนะคะทุกคนบทเรียนของเราในวันนี้นะคะทั้งคำศัพท์และก็ประโยคตัวอย่างค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนและฝึกอ่านพร้อมเราซื้อกันนะคะถงจงถงจงถงจงระฆังสำริดหรือระฆังทองแดง จงเปียว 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 นาฬิกาตั้งโต๊ะหรือว่านาฬิกาแขวน เน่าจง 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 นาฬิกาปลุก เตี่ยนจงเตี่ยนจงเตี่ยนจงโมง 分钟分钟分钟นาที เหมี่ยวจงเหมี่ยวจง เหมี่ยวจงวินาที 钟爱钟爱钟爱รักสุดๆ钟情钟情钟情ตกหลุมรัก และสุดท้ายเป็นสำนวนค่ะ一见钟情一见钟情一见钟情รักแรกพบค่ะ ไปฝึกอ่านประโยคพร้อมแปลกันนะคะ给中国人送礼时忌讳送钟，你知道为什么吗？给中国人送礼时忌讳送钟，你知道为什么吗？เวลาให้ของขวัญคนจีนห้ามให้นาฬิกา รู้ไหมเพราะอะไร闹钟响了半天，你怎么还不起床呢？闹钟响了半天，你怎么还不起床呢？นาฬิกาปลุกดังตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่ตื่นสักทีนะ今年除夕夜，我们去寺庙敲了108下钟。今年除夕夜，我们去寺庙敲了108下钟。ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าปีนี้พวกเราไปวัดเพื่อเคาะระฆัง 108 ครั้ง他的马拉松纪录是2个小时19分36秒。他的马拉松纪录是2个小时19分36秒。สถิติการวิ่งมาราธอนของเธอคือ 2 ชั่วโมง 19 นาที 36 วินาที婚礼上，新郎在台上发言：“我们俩是一见钟情的。”婚礼上，新郎在台上发言：“我们俩是一见钟情的。”ในพิธีแต่งงานเจ้าบ่าวกล่าวบนเวทีว่า พวกเราทั้งสองรักกันตอนแรกพบ วันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปศัพท์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่เราเรียนไปนะคะ เกี่ยวกับคำว่ารักๆให้ค่ะ สัปดาห์แรกที่เราเรียนนะคะ คือคำว่าฉิงนะคะ หรือคำว่าอ้ายฉิง ก็คือความรักค่ะ สัปดาห์ที่2เลี่ยนนะคะ เลี่ยนอ้ายก็หมายถึงรักเหมือนกันนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราเรียนคำว่าฮวาฮวาหมายถึงดอกไม้ค่ะ และวันนี้นะคะเราเรียนคำว่าจง จงอ้ายหมายถึงรักสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้ง4คำนี้มาแต่งเป็นประโยค1ประโยคกันค่ะ今年的情人节，他给他一见钟情的恋人送999朵玫瑰花。今年的情人节，他给他一见钟情的恋人送999朵玫瑰花。
ไปดูความหมายประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่า今年的情人节情人节จำได้ไหมคะ ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ วันวาเลนไทน์ปีนี้他给他一见钟情的恋人恋人ก็คือคนรักใช่ไหมคะ เป็นคนรักที่เขารักตั้งแต่แรกพบนะคะ ก็คือ他一见钟情的恋人เขามอบอะไรให้กับคนรักที่เขารักตั้งแต่แรกพบคะ999朵玫瑰花ก็คือดอกกุหลาบ 999 ดอกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ今年的情人节他给他一见钟情的恋人送999朵玫瑰花ก็จะหมายถึงในวันวาเลนไทน์ปีนี้เขามอบกุหลาบ 999 ดอก ให้คนรักของเขาที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะ หนุ่มคนนี้น่ารักและก็โรแมนติกสุดๆเลยนะคะ好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。